สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านเลยค่ะ เน้งนะคะจาก Benz Motor Mall ศูนย์รวมรถยนต์สุดพรีเมียมมาตรฐาน ISO 9001 ค่ะ วันนี้ค่ะเน้งก็มารีวิว New Arrival ของเราอีกคันหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยใหม่กริบมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ BMW X1 นะคะที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าได้warranty ศูนย์กับ BSI เนี่ยยาวๆกันไปเลยจนถึงปี 2022 200,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับ warranty เรียกว่าใช้แบบลืมไปเลยค่ะสำหรับ warranty ศูนย์ที่ยาวนานมากๆแล้วก็สภาพที่ใหม่เอี่ยมอ่องกริบบิบมากๆ ใช้ไปแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะแล้วบอกเลยว่าสภาพที่เราเอามาไลฟ์ให้ทุกท่านดูเนี่ยคือยังไม่ได้ล้างค่ะคือไลฟ์ก่อนล้างให้ทุกท่านเนี่ยเห็นสภาพกันแบบสดๆร้อนๆไปเลยว่าเขารักษามาดีขนาดไหนนะคะ มือเดียวเนี่ยออกศูนย์ BM มาเลยนะคะ แล้วราคาก็ถูกลงไปเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราขายกันอยู่ในโซนของล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ 1,450,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มขนาดนี้หายากมากๆแล้วนะคะ อย่างนั้นตามนิ้งไปดูรีวิวโดยละเอียดกับ BMW X1 คันนี้กันเลยค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆนะคะสำหรับน้องเล็กนะคะในตระกูล SUV ของค่ายใบพัด BMW นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับค่าย BMW เนี่ยเขานำ Mercedes-Benz มาเป็น 10 ปีนะคะในเรื่องของความเป็นผู้นำในตลาด SUV นั่นเองค่ะ ตั้งแต่รุ่น X5 X3 หรือ X6 นะคะมาจนถึง X1 นะคะที่เรียกว่าเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่นะคะ หลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ความงามของดีไซน์ที่ดูมินิมอลแต่ก็ดูสปอร์ตในเวลาเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะที่เป็นลายสุดสปอร์ตนะคะสำหรับตัว X Line ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนรุ่นไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวก้านๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นด้านข้างค่ะที่ตกแต่งด้วยกาบบันไดข้างสีโครเมียมนะคะ ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะตามสไตล์ของความเป็น SUV นั่นเองค่ะ เปิดออกมาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เด้งขึ้นเองแบบอัตโนมัติ มีพื้นที่เก็บของที่กว้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะใส่ของได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เวลาที่เราปิดฝาท้ายเนี่ยเราก็แค่กดปุ่มนะคะ มันก็จะสามารถปิดลงมาแบบซอฟๆตรงนี้เรายังมองเห็นกล้องถอยอีกจุดหนึ่งอีกด้วยนะคะสำหรับทางด้านบนหลังคานะคะ ก็แน่นอนค่ะตามสไตล์ของ SUV ก็จะต้องมี rack ที่เอาไว้สำหรับใส่ของกระเป๋าเดินทางจักรยานอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่เราสามารถที่จะติดไว้ได้นะคะ อย่างเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ดูรอบคันกันไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะซึ่งเป็น X1 sDrive 18i ค่ะเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่เงียบนะคะใช้ง่ายใช้สบายนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นย่อย X-Line ที่เต็มไปด้วยออปชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งลายล้อแม็กนะคะ ทั้งชุดแต่งแบบ X-Line นะคะ รวมถึงออปชันภายในต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าเต็มตัว Memory นะคะ ที่สามารถที่จะปรับได้นะคะแบบเต็มตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็ Memory ได้ถึง 2 แบบ หรือว่าจะเป็นการเข้ารถโดยใช้ Comfort Access ก็คือเพียงแค่เราพกกุญแจไว้ในตัวนะคะแล้วก็สัมผัสเข้าไปนะคะในตัว แผงตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเปิดรถแล้วก็ล็อกรถนะคะ แบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอย่าเอารุ่น X-Line ของเราเนี่ยไปสับสนกับรุ่น Iconic ซึ่งเป็นตัว low สุดนะคะ ตัวนั้นเนี่ยออปชันก็จะ low สุดเลย แล้วก็ไม่มีออปชันต่างๆ ที่เราโชว์ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องถอยฝาท้ายไฟฟ้า Comfort Access จอใหญ่หรือว่า iDrive นะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่เราขายเนี่ยพิเศษมากนะคะ เรียกว่าใกล้เคียงกับตัว Iconic เลยนะคะ แต่ท่านสามารถได้ตัวที่แบบออปชันเพิ่มๆไปเลยนะคะ นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากๆจริงๆนะคะ นั่นตอนนี้เนี่ยท่านไหนที่กำลังชมไลฟ์กันแบบสดๆ ก็สามารถที่จะถามคำถามมาได้นะคะแนนก็จะคอยตอบคำถามนะคะ ให้กับทุกท่านอยู่ตลอดเลยนะคะ คุณปอปริพลบอกว่ารถสวยนะคะ มีใครถามอะไรมาอีกก็ ถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาด้านในกันบ้างดีกว่า นะคะ สำหรับด้านในนะคะ ก็มีความกว้างใหญ่มากๆนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา เรากำลังอยู่กับ BMW xDrive นะคะ ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นตัว 18i เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ปี 2017 สภาพใหม่กิฟมาแบบนี้เลยอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ขอเหยียบเบรกแล้วก็ start engine กันสักหน่อยนะคะ เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเพิ่ง service มาหมาดๆเลยด้วยนะคะ ประมาณ 4,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์ก็น้อยมากค่ะ แค่ 30,000 กว่านะคะ สำหรับภายในของเรานะคะ เราก็จะมาพบกับตัว จอนะคะที่จะเป็นจอใหญ่นะคะ เป็นจอที่ เป็นจอ Infotainment ทำงานร่วมกันกับตัว iDrive ตัวนี้นะคะ มีหลายโหมดของการใช้งานด้วยกันนะคะ จะใช้การผลักการหมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ค่ะออปชันที่มีประโยชน์มาก ๆ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Navigator นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านก็จะชอบใช้กัน หรือไม่ก็จะเป็นตัว Option Media ซึ่งเราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ มือถือกับตัวรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Bluetooth ใช้สาย AUX หรือว่าจะใช้สาย USB นะคะ ก็สามารถที่จะลิงก์นะคะ กับตัวรถได้หลายแบบเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ไล่ลงมาก็จะเป็นช่องแอร์แยกกันปรับได้แบบนี้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งนะคะ เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นออปชันที่มีอยู่ในตัว X-Line ขึ้นไปนั่นเองค่ะ ในส่วนของการตกแต่งภายในเนี่ยก็สวยงามมากนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดด้วยด้ายสีขาวอ่อนนะคะ แล้วก็ลายไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้สีดำที่มี texture ของความเป็นไม้นะคะ ให้ความรู้สึกที่หรูหราฟู่ฟ้ามากๆเลยค่ะX1 เนี่ยบอกเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็น SUV รุ่นเล็กสุดของ BMW นะคะ แต่ว่า ขนาดของห้องโดยสารของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ อันนี้ยืนยัน คือเข้ามานั่งแล้วเนี่ย ความการออกแบบเนี่ยเขาทำได้ดีมากนะคะทำให้รู้สึกว่ามีความกว้างขวาง มี headroom ที่สูงใหญ่นะคะ รวมถึงด้านหลังด้วย เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างหลังกันก่อนที่จะไปนั่งข้างหลังนะคะเดี๋ยว นะคะ เราจะโชว์อะไรบ้าง เราจะโชว์นะคะ เข้าเกียร์ถอยนะคะ แล้วก็ภาพกล้องถอยก็จะขึ้นนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ไปดูเบาะหลังกันดีกว่านะคะ ท่านไหนมีคำถามอะไร สามารถที่จะถามเน้งมาในไลฟ์ได้เลยนะคะ ข้างหลังก็ยิ่งนั่งสบายใหญ่เลยนะคะ headroom สูงนะคะ legroom ก็เรียกว่าพอมีนะคะ แล้วก็เบาะหลังแน่นอนเลยค่ะ สามารถที่จะพับได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ดึงนะคะ เชือกของเราตึ้งนะคะ ก็จะทำให้เบาะนะคะ ทำการ พับลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตึ้งแบบนี้ แล้วก็ เรียกว่าพับแบบ 30 30 30 กันเลยทีเดียว นะคะ ตื้อดึงแบบนี้นะคะ ก็คือเลือกพับได้เลยนะคะ เป็นอิสระต่อกันทั้ง 3 ตัวนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากพับประมาณไหนนะคะ ได้ประมาณไหนก็จัดไปตามความสะดวกแล้วก็ความต้องการเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยจะพับมาเป็นลักษณะของกึ่งคอนโซลเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ สะดวกมากๆนะคะ เรามาดูในเรื่องของประวัติกันบ้างดีกว่านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะภายใน น่าใช้แล้วก็ใหม่มากๆนะคะ รถปี 2017 เท่านั้นเอง กับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลแท้ๆนะคะ ใช้มาไม่ถึงปีละหมื่นเดียวเองนะคะ แล้วก็ผ่านการเข้าศูนย์ตลอดแน่นอน เพราะว่ามันเข้าฟรีนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาพร้อมกับ warranty ยาวๆ ถึงปี 2022 200,000 กิโลเมตร และมากับ BSI นะคะ ถึงปี 2022 เช่นเดียวกันค่ะ 100,000 กิโลเมตรนะคะ รถสวยมาก ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แน่นอน1,000,000%นะคะ รวมถึงเราได้ตรวจสอบประวัติในศูนย์ประวัติทะเบียนต่างๆ แทนท่านเรียบร้อยหมดแล้ว มาถึงสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ เปิดแอปค่ะ โอนเงินจองหรือไม่ก็ส่งบัตรเครดิตให้เราเลยนะคะ ง่ายแค่นั้นเองค่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ Benz Motor Mall ของเราเปิดทำการตามปกตินะคะ ในวันที่ 3 มิถุนายนนะคะ 2563 นะคะ เปิดทำการตามปกติ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ท่านไหนที่เป็นวันหยุดสามารถที่จะเดินทางมาชมรถที่ Benz Motor Mall ของเราได้เลยนะคะ ยินดีบริการ นอกเหนือจาก BMW X1 คันนี้นะคะ Benz Motor Mall ของเรายังมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสไตล์หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz หรือว่า BMW ค่ะ ก็สามารถที่จะมาเลือกสรรกันได้ค่ะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ 0929245641 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันเครื่องหมายแอดนะคะ ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเน้งกับ New Arrival นะคะไลฟ์โดยไม่ได้ล้าง คันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขออนุญาตไปล้างรถแป๊บหนึ่งรอลูกค้าที่จะมาจองในช่วงบ่ายหลังไลฟ์นี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะล้างไว้ให้ก่อน ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อรถแบบไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยนะคะ เราต้องล้างให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาดูรถกันได้เลยค่ะ วันนี้เน้งกับ X1 ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ